เบื่อทะเลเดิมๆหรือยังคะ ถ้าอยากไปเกาะสวรรค์ที่ไม่ได้มีแค่ทะเล แต่มีทั้งสวนสนุกระดับโลก เมืองสไตล์ยุโรป และสะพานสุดโรแมนติก วันนี้ Sabaidee Travel จะพาทุกคนไปบุกเกาะฟูก๊วก ไข่มุกแห่งเวียดนามใต้ เราจะเริ่มต้นทริปกันแบบสุดว้าว ด้วยการนั่งกระเช้าลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในโลก ข้ามทะเล เพื่อไปยัง Sun World Hon Thom Nature Park ชมวิวทะเลสีครามแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วไปกรี๊ดกันต่อที่สวนน้ำและเครื่องเล่นสุดมัน ตกเย็นนะคะ เราจะไปเดินเล่นกันที่เมืองเมดิเตอร์เรเนียน ที่สวยเหมือนหลุดไปอยู่อิตาลี และไปรอชมพระอาทิตย์ตกดิน ที่สะพานจูบ แลนด์มาร์คสุดโรแมนติก ที่ใครๆก็ต้องมาเช็คอินค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เราจะพาทุกคนไปปล่อยใจเต็มๆวันที่ VinWonders สวนสนุกที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในเวียดนาม เล่นเครื่องเล่นให้สุดเหวี่ยง แล้วไปดำดิ่งสู่โลกใต้ทะเลที่อควาเรียมรูปเต่ายักษ์ สนุกได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลยค่ะ พอกลางคืนเราจะไปเดินเล่นกันที่ Grand World ที่ได้ฉายาว่าเวนิสแห่งเวียดนาม ไปถ่ายรูปกับบ้านไม้ไผ่สุดอลังการ แล้วไปตื่นตาตื่นใจกับโชว์แสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ เที่ยวครบทุกไฮไลท์ พักโรงแรมหรูทั้งหมดนี้กับ Sabaidee Travel เกาะสวรรค์รอเราอยู่ค่ะ รีบตัดสินใจแล้วทักแชทมาเลย แล้วเจอกันที่ฟูก๊วกค่ะ